ครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับวันนี้อยู่กับผมครับโยพาแซ่บคือเก่ากับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นำเป็นเสนอเมนูหมึกสายราดน้ำจิ้มเผ็ดๆพี่น้องมื้อนี้เผ็ดตายบ่เอาเรื่องนะครับเนาะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเนาะแล้วก็เป็น ใช้ถ้วยมาพร้อมครับเต็มๆเลยครับเผ็ดๆนะครับแดงจึ้งครึ่งพี่น้อง แล้วก็ผักแกล้มก็สิมีพิเศษก็คือเป็นพริกหวานพี่น้อง พริกหวานนะครับพริกหวานลูกใหญ่นะครับเนี่ยแต่แซ่บครับ แล้วมีมะระขี้นกหน่อยมานิดๆน้อยๆครับผม มาๆพี่น้องบ่อะไรย่างครับ มันจะแซ่บเหมือนกันครับคำแรกแหกมันครับ เหมือนพี่น้องมั้ง เป็นตัวเลยนะครับ ขออนุญาตเลยครับเด้อใส่มือก่อน กรอบดีขนาดพี่น้องกรุบกรุบอย่างเดียว น้ำจิ้มกับเด็ดเดียวครับ บริสุทธิ์ <laughs> ตัวใหญ่ โอ้หมึกแตก แซ่บครับพี่น้อง บ่ได้กินโดนหรอก วันนี้พาลงทะเลเลยครับ <laughs> ตัวพอดีคำนะครับเนาะ คือหวานอีดีครับ หวานจ่วยๆเลย ไก่มาเคลียร์อย่างน้อยนี่บัด <laughs> เชียงไก่ครับ ไก่ไม่ได้อ้วน มามาพี่น้อง โอ้ ตอนนี้ขออนุญาตเด็ดเครื่องนะครับเด้อ <laughs> มือลองมั้งไข่มังกรครับ แจกป๊อปแป๊ะแป๊ะนี่พี่น้อง <laughs> ไข่มังกรนะครับเนาะ พี่น้องไข่มังกรครับ แต่ปอแปะปอแปะในปากอย่างเดียวครับ เผ็ดถึงใจเลยครับ เผ็ดๆ จั่งซี้มันแซ่บอะ อื้อหือ โอ้ เผ็ดพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งแล้วครับ <laughs> สุดยอดเลย ไข่มังกร สุดไข่มังกรพี่น้อง ครับผม คลิปนี้เดี๋ยวขอไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยพาแซ่บไปทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินมากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันครับผม ขอบคุณที่ให้เกียรติกันมาติดตามรับชมครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อคลิปหน้าครับ